สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room วันนี้พบกับผมพี่มิก ล่าสุดทาง Capcom ได้มีการประกาศ Monster Hunter ภาคใหม่ออกมาแล้ว โดยใช้ชื่อว่า Monster Hunter Rise โดยภาคนี้จะทำลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch ในอดีตเนี่ย Mon Hun ก็เคยลงในเครื่อง Handheld มาแล้ว ได้แก่เครื่อง พี เอส พี กับเครื่อง สาม ดี เอส โดยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากตอนที่ลงให้กับเครื่อง พี เอส พี จนมีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งเลยว่าเป็นเครื่องเล่นมอนฮัน เพราะว่ามีหลายคนเลยที่ซื้อ พี เอส พี มาเพื่อเล่นมอนฮันโดยเฉพาะ และภาคต่อๆมาเนี่ยก็ได้มีการทำลงให้กับ สาม ดี เอส เพราะว่าที่ญี่ปุ่นจะนิยมเล่นเครื่อง Handheld มากกว่าเครื่องคอนโซลหรือ พี ซี ซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากความสำเร็จของภาคล่าสุดอย่างภาค World Capcom ก็กำลังจะมาทวงบัลลังก์ของราชาแห่งเกม Handheld อีกครั้ง โดยการลงมอนฮันภาคใหม่ให้กับเครื่อง Nintendo Switch สำหรับความรู้สึกของผมนะฮะที่ได้ดูตัวอย่างนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากภาค World เป็นอย่างมาก ภาค World เนี่ยจะรู้สึกได้ว่าเขาเน้นความสมจริงแบบว่าทุกอย่างจะสมจริงธรรมชาติอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าภาคนี้ดูเหมือนว่าจะเน้นความมันแล้วก็แอคชั่นมากกว่า และก็ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่ารู้สึกว่าตัว เอ็น พี ซี รวมถึงตัวละครของผู้เล่นเนี่ยดูหน้าเด็กลงกว่าภาคอื่นๆนะฮะ คอมเมนต์ของบางคนเนี่ยก็มีบอกว่ารู้สึกว่ามอนฮันภาคนี้ภาพไม่สวยเท่าภาค World ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการ port จากภาค World ที่อยู่ในเครื่องคอนโซลแล้วก็ พี ซี ที่มีสเปคแรง ลงมาอยู่ในเครื่อง handheld มือถืออย่างเครื่อง Nintendo Switch อย่างครั้งแรกที่ผมดูตัวอย่างของภาคใหม่นี้เนี่ยผมดูในจอคอมขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ารายละเอียดของแผนที่เนี่ยมันออกจะไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอนึกได้ว่าเขาทำให้กับเครื่อง Nintendo Switch ที่จอเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จากโทรศัพท์สักเท่าไหร่ ดังนั้นพวกรายละเอียดเนี่ยถึงใส่ไปเยอะก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะครับ ดังนั้นพอผมไปลองดูอีกทีในเครื่องโทรศัพท์เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งในเกม Nintendo Switch ที่ภาพสวยมากเลยทีเดียว เพราะถึงแม้ว่ารายละเอียดของแผนที่เนี่ยจะทำออกมาไม่ชัดสักเท่าไหร่ แต่ว่ารายละเอียดของมอนสเตอร์แล้วก็ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยยังคงชัดเจน และก็สวยงามเหมือนภาคก่อนๆเลย ทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าเขามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ มาให้เราในภาคนี้บ้าง สำหรับข้อมูลแรกเลยก็คือ Monster Hunter ภาคนี้จะเป็นภาคที่มีแผนที่ที่เปิดกว้างแล้วก็เสรีที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยเขียนไว้เลยว่าผู้เล่นเนี่ยจะสามารถไปตรงไหนของแผนที่ก็ได้ โดยได้มีการเพิ่ม movement ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการไต่กำแพง หรือการใช้แมลงตัวใหม่ที่เป็นผู้ช่วยของเราที่มีชื่อว่า Wirebug ซึ่งจะเป็นแมลงที่ทำให้เราเนี่ยสามารถโหนแล้วก็ตีลังกาไปอย่างที่สูงๆได้ตามที่เราต้องการ ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมก็นึกว่าเหล่า hunter เนี่ยจะใช้เวทมนต์ได้ซะแล้วนะครับ แต่ว่าทาง Capcom ก็ยังหาวิธีที่จะมาอธิบายให้มันสมจริงให้ได้ นั่นก็คือตัวละครของเราเนี่ยทำการดึงเชือกที่ออกมาจากแมลงตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเทคนิคนี้ก็ไม่ได้ใช้ในการเดินทางในแผนที่อย่างเดียว มันยังสามารถใช้ร่วมกันในการต่อสู้ได้อีกด้วย ก็จะทำให้ hunter เนี่ยสามารถออก action การโจมตีใหม่ๆ โดยใช้ Wirebug ผสมเข้าไป เช่นการใช้ Wirebug เพื่อหลบการโจมตีกลางอากาศ แล้วทำการ Counter Attack กลับไป หรืออย่างอาวุธดาบโล่เนี่ยดูเหมือนว่าจะสามารถเอาดาบเนี่ยพันไว้กับเจ้า Wirebug แล้วเหวี่ยงไปรอบๆเหมือนกับเป็นแส้ได้เลยทีเดียว ทีนี้เรามาพูดถึงส่วนสำคัญครึ่งหนึ่งของเกม Monster Hunter เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเหล่า monster ก็ขอพูดถึง Flagship Monster หรือ Monster ที่เป็นตัวเอกของภาคนี้กันเลย โดยจะมีชื่อว่า Magnamalo โดยรายละเอียดเนี่ยเรายังมีไม่มากนะฮะ เรารู้แค่ว่ามันเป็น Flagship Monster เท่านั้น ถ้าถามผมเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับจินโอกาเลยทีเดียว art style รวมๆของภาคนี้เนี่ยจะเหมือนกับภาคเอ่อ สาม อาร์ ดี นะฮะ ก็คือจะเป็นธีมญี่ปุ่นจ๋าเลยทีเดียว แล้วนอกจากนั้นเนี่ย monster เหล่านี้ยัง base มาจากโยไคหรือว่าเหล่าภูตผีปีศาจของตำนานญี่ปุ่นนั่นเอง ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ย ก็เลยทำให้หลายๆคนเอา Monster Hunter ภาคนี้เนี่ยไปเทียบกับอีกหนึ่งเกมที่มีชื่อว่า Toukiden ซึ่ง Toukiden เนี่ยก็เป็นเกมสไตล์ Monster Hunter เลยแต่ว่าเป็นเกมที่ล่าภูตผีปีศาจ ดังนั้นก็ไม่แปลกที่จะมีคนเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับว่าเกมมันมีลักษณะที่ดูคล้ายกัน โดยความสามารถพิเศษของมันเนี่ยเรายังไม่รู้รายละเอียดมาก เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเยอะก็เลยไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่ดูแล้วน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับลูกไฟวิญญาณหรือว่าไฟสีม่วงๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งถ้าดูที่แขนของมันเนี่ยจะเห็นว่ามีดาบอยู่ด้วย ไม่แน่ว่าเวลาโกรธเนี่ยอาจจะกางเป็นดาบออกมาเหมือนกับเบดไลเกอร์ก็เป็นได้นะครับ สำหรับ monster ตัวถัดมามีชื่อว่าแอคโนซอม เป็น monster นกขนาดยักษ์ที่มักจะยืนขาเดียว โดย monster ตัวนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากผีล่มของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งเวลามันเจอกับศัตรูเนี่ยมันก็จะใช้งอนบนหัวแผ่ออกมา แล้วก็ใช้ในการโจมตีคู่ต่อสู้นั่นเอง นอกจากนั้นดูเหมือนว่ามันยังสามารถพ่นไฟได้อีกด้วย โดยชุดเกราะของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นชุดที่ผมชอบที่สุดในตัวอย่างนี้เลยทีเดียว ทั้งๆที่เกมเนี่ยมันมีธีมเป็นแบบว่าญี่ปุ่นนะฮะ แต่ว่าชุดเกราะของตัวนี้เนี่ยเป็นแนวอัศวินแบบว่าตะวันตกเลยนะครับ สำหรับ monster กลุ่มถัดมามีชื่อว่าอิซูจิ พอลองอ่านชื่อออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างอันตรายเลยนะฮะ สามารถอ่านผิดเป็นอีกชื่อหนึ่งได้ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับพวกอิซูจิพวกนี้เนี่ยก็เป็น monster ไดโนเสาร์นะครับ ถ้าเป็นในเกมเนี่ยจะเรียกว่า Bird Wyvern นะฮะ โดย monster เหล่านี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากปีศาจที่เป็นนาคของญี่ปุ่นนะฮะ โดยนาคเหล่านี้เนี่ยจะมีขาที่เป็นตะขอนั่นเอง หรือบางทีเวลามีคนวาดรูปเนี่ยก็จะวาดหางของพวกมันเป็นตะขอ ซึ่งก็เหมือนกับเจ้า monster ตัวนี้นั่นเอง ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าจะเป็นเคียวนะฮะ พอไปสืบตำนานของมันมาเนี่ยสรุปว่าเป็นตะขอนะครับ สำหรับเหล่าอิซูจิเนี่ยก็จะมีตัวหัวหน้าใหญ่ที่จะเรียกว่า Great Izuchi หรือถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะใช้คำว่า Dos Izuchi นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด โดยเจ้าตัวใหญ่นี้เนี่ยก็จะมีลูกน้องมือซ้ายมือขวาที่สนิทที่สุดเนี่ยที่จะเดินทางไปกับมันตลอดเวลา แล้วพวกมันทั้งสามตัวก็จะทำการโจมตีประสานกันใส่ผู้บุกรุกหรือว่าเหยื่อ จากมอนสเตอร์ทั้งหมดที่มีการเผยออกมาแล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบดีไซน์ของตัวนี้มากที่สุดเลยนะครับ เพื่อนๆล่ะชอบตัวไหนก็บอกมาในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะ และสำหรับมอนสเตอร์ใหม่อีกหนึ่งตัวที่มีการเปิดเผยออกมา ก็มีชื่อว่า เททรานาดอน มอนสเตอร์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดยักษ์ที่จะกลืนทุกอย่างที่มันสามารถยัดเข้าปากมันไปได้ ซึ่งก็รวมถึงก้อนหินเช่นกัน และเวลามันต่อสู้เนี่ยมันก็จะใช้น้ำหนักของก้อนหินที่อยู่ในท้องของมันในการบดขยี้ศัตรู โดยเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้ก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากโยไคเช่นกัน โดยได้แรงบันดาลใจมาจากตัวกะปะนั่นเอง ดีไซน์ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจะมีลักษณะคล้ายกับตัวตุ่นปากเป็ดนะฮะ แต่ว่าที่หลังเนี่ยเหมือนกับเป็นกระดองเต่าเลย ดังนั้นก็อาจจะเรียกว่าเป็นเต่าปากเป็ดก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเห็นชุดเกราะของมอนสเตอร์ตัวนี้ในตัวอย่างได้เช่นกัน สำหรับมอนสเตอร์ใหม่อีกตัวหนึ่งที่โผล่มาแวบๆให้เราเห็นกันที่มีลักษณะเหมือนกับแมงมุมเนี่ย ตอนแรกเหล่า community เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นมอนสเตอร์เก่าที่มีชื่อว่าเนอร์สกิล่าที่เป็นแมงมุมนั่นเอง แต่ว่าเริ่มมีการสังเกตว่าสีตาของมันเนี่ยมีสีที่ผิดไปจากตัวเก่า ดังนั้นอาจจะเป็นมอนสเตอร์ตัวใหม่หรือว่าเป็น variant ใหม่ของเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้ก็เป็นไปได้ นอกจากมอนสเตอร์บอสขนาดใหญ่แล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเราจะมีมอนสเตอร์ตัวเล็กๆแบบใหม่เช่นกัน อย่างเจ้าอีซูจิที่กระโดดอยู่สองตัวนี้นะฮะ แล้วก็รวมถึงมอนสเตอร์ใหม่หนึ่งตัวที่เรายังไม่รู้ชื่อนั่นก็คือตัวนี้ สำหรับมอนสเตอร์อีกสองตัวเลยที่กลับมาก็คืออัลทาลอตหรือว่าเจ้ามดงานนั่นเองนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นอาหารอันโอชะของเจ้ามอนสเตอร์ใหม่ที่มีชื่อว่าอักโนซอม รวมถึงเจ้านกตัวอ้วนจากภาค สาม อาร์ ดี เช่นกัน และหนึ่งในมอนสเตอร์ขวัญใจมหาชนมอนฮันทุกท่านก็กลับมาแล้วนะครับ โดยในภาพนี้ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยจะเห็นมอนสเตอร์ที่ขึ้นมาจากนรกเลยนะฮะ ก็คือเจ้าบูฟานโกนั่นเอง สำหรับคนที่เล่นมอนฮันมาตั้งแต่ภาคแรกๆเนี่ยน่าจะรู้พิษสงของมอนสเตอร์ตัวนี้เป็นอย่างดี ในภาคเก่าๆเนี่ยมอนสเตอร์มันจะไม่ได้โจมตีกันเองนะฮะ มอนสเตอร์ทุกตัวจะมีความสามัคคีในการลุมฆ่า hunter คนเดียวเท่านั้น และใน map แบบนึงเนี่ยจะไม่มีบูฟานโก้แค่ตัวเดียวเท่านั้น มันจะมีหลายตัวมากๆ แล้วก็รวมกับอีมอนที่เป็นบอสอีก ดังนั้นก็จะมีหลายครั้งเลยที่เราเนี่ยโดนพวกมันลุมขวิดจนตายนะฮะ สำหรับมอนสเตอร์เก่าที่กลับมาอีกตัวก็คือเจ้าหมีอาซูลอสนั่นเอง นอกจากนั้นเรายังสามารถเห็นชุดเกราะลาทารอสแล้วก็ลาเทียนได้เลย สองมอนสเตอร์ที่อยู่คู่กับมอนฮันมาทุกภาค ทีนี้ยังมีมอนสเตอร์อีกตัวที่ไม่รู้จะโผล่มาหรือเปล่า แต่ว่าอยู่กับมอนฮันมาทุกภาคเหมือนกันนั่นก็คือเดียบอสนะครับ อ๋อแล้วก็ในตัวอย่างเนี่ยมีมอนสเตอร์อีกตัวที่มาจากภาคเวอร์ภาคล่าสุดเลย นั่นก็คือเจ้าโทบิคาดาชิหรืองูสายฟ้านั่นเอง อีกหนึ่งระบบที่มาจากภาคเวอร์เลยก็คือ ระบบ Turf War หรือการที่มอนสเตอร์เนี่ยเข้าต่อสู้กันเอง ซึ่งก็จะมีแอนิเมชันพิเศษของมอนสเตอร์ที่ต่อสู้กันนะครับ อย่างเจ้ามอนใหม่เจ้าเต่าปากเป็ดตัวนี้เนี่ยก็เห็นว่ามันเกือบจะกินเจ้าหมีอาซูลอสไปแล้วนะฮะ ซึ่งในภาคก่อนเนี่ยเวลามันสู้กันเราก็จะยืนดูเฉยๆ หรือไม่ก็เข้าไปแอบตีนะ แต่เหมือนภาคนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการเพิ่ม element ใหม่ๆเล็กน้อยเพื่อที่ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถ interact กับการต่อสู้ของมอนสเตอร์ได้มากขึ้น แต่ก็ยังไม่มีการบอกรายละเอียดนะครับว่าเป็นประมาณไหน ทีนี้เรามาพูดถึงของใหม่ในภาคนี้กันเลย นั่นก็คือเจ้าหมาคู่ใจพารามิว ซึ่งนอกจากจะทำให้เราสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วในแผนที่ โดยไม่ต้องใช้ stamina แล้ว มันยังสามารถช่วยเราในการโจมตีได้อีกด้วย แต่ว่าคนที่ชอบแมวก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเจ้าพาริโก้เจ้าเก่าเนี่ยก็ยังกลับมาให้เรานำมาเป็น buddy ได้เช่นกัน โดยพวกมันทั้งสองเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น สอง แบบ โดยเจ้า buddy ที่เป็นหมาเนี่ยจะเป็น Attack Buddy หรือคนที่ช่วยเราในการโจมตี ส่วนเจ้าแมวเนี่ยจะถูกลดหน้าที่ไปเป็น Support Buddy แทน ที่จะคอยเพิ่มพลังชีวิตและสถานะต่างๆให้กับเรา และใน quest เนี่ยผู้เล่นสามารถนำ buddy ไปได้ถึง สอง ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแมว หนึ่ง หมา หนึ่ง หรือแมว สอง หมา สอง ก็ได้ตามใจที่คุณต้องการเลย สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยคุณสามารถนำ buddy ไปในระบบ Multiplayer ได้แล้ว ปกติใน quest Multiplayer ภาคก่อนๆเนี่ยจะต้องมีผู้เล่นแค่ สอง คนเท่านั้นเราจึงจะสามารถนำพาริโก้ไปได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถนำ buddy ของตัวเองมาได้คนละ หนึ่ง ตัวเลย ทีนี้เรามาพูดถึงฐานทัพของ Hunter ในภาคนี้ หรือว่าหมู่บ้านที่เราจะปฏิบัติงานอยู่นั่นเอง ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็มีชื่อว่าหมู่บ้านคามูระ ซึ่งหมู่บ้านนี้เนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องเหล็กชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าทาทาระ Steel ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเหล็กที่ใช้ในการสร้างอาวุธเริ่มต้นของเหล่า Hunter นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยได้มีการพูดถึงเหตุการณ์หายนะที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน และดูเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับเจ้า monster flagship ของภาคนี้หรือเจ้าแมกนามาโลนั่นเอง ในเว็บไซต์ญี่ปุ่นเนี่ยยังมีการใช้ชื่อของขบวนร้อยอสูรอีกด้วย แต่ว่าจะเปลี่ยนจากร้อยอสูรเนี่ยเป็นขบวน หนึ่งร้อยไวเวิร์นแทน สำหรับแผนที่ที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยจะมีชื่อว่า Shrine Ruins หรือว่าซากของศาลเจ้านะฮะ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือที่นี้เนี่ยเคยเป็นเหมือนกับศาลเจ้าที่ทุกคนเนี่ยจะมาสวดมนต์บูชานะฮะ แต่ตอนนี้ถูกทิ้งให้ร้างนะครับ แล้วก็กลายเป็นที่อยู่ของเหล่า monster ไปซะแล้ว และนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่เรามีนะครับเกี่ยวกับตัวเกมสำหรับตัวเกมที่ต้องซื้อเนี่ยนะฮะก็เราจะมี pre-order bonus หรือว่าถ้าเราเกิดสั่งซื้อล่วงหน้าเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือ layer หรือว่า skin ของเจ้าหมาแมวคู่ใจ ให้เปลี่ยนจากหมานินจาเนี่ยให้เป็น Golden Retriever นะครับ ส่วนแมวพาริโก้เนี่ยให้กลายเป็นแมวธรรมดาแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะบอกว่าเป็น skin อะไรดี และถ้าเราซื้อเวอร์ชัน Deluxe Edition เรายังได้ Layer Armor ของชุดที่มีชื่อว่า Kamurai Set อีกด้วย และก็ยังมีชุด layer สำหรับเจ้าหมาแล้วก็แมวคู่ใจของเรา โดยมีชื่อเซตของชุดว่าชื่อชูริเคนกับฟิชนะฮะ ยังไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง นอกจากนั้นยังมี gesture หรือ emote ที่เราสามารถกดในเกมได้อีกด้วย และนอกจากนั้นก็จะมีทรงผมแล้วก็ paint หน้าพิเศษ รวมถึงท่า pose แบบซามูไร สำหรับชุด Collector Edition หรือว่าชุดใหญ่ที่สุดเนี่ย จะมี Amiibo ของ Monster ตัว Flagship แล้วก็รวมถึงของทุกอย่างจากชุด Deluxe Edition รวมถึงสติกเกอร์ของ Monster ตัวใหม่ที่ดูแล้วจะมีถึง สิบ อันด้วยกัน แล้วก็ pin นะฮะของหมู่บ้านคามูระ นอกจาก Amiibo ของ Magnaro แล้วเนี่ย เรายังมี Amiibo ของเจ้าตัว Palamute แล้วก็ Palico คู่ใจของเราอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัว Amiibo เหล่านี้เนี่ยสามารถนำมาใช้กับ Nintendo Switch เพื่อปลดล็อก Layer Armor พิเศษได้อีกด้วย ถึงเราจะยังไม่รู้ว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงก็ตาม เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะเล็งที่จะซื้อเครื่อง Switch กันอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยอาจจะรอก่อนสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ คิดว่าช่วงใกล้ๆเกมจะออกเนี่ยน่าจะมีการออกเครื่อง Nintendo Switch ที่เป็นลายพิเศษของ Monster Hunter ออกมาอย่างแน่นอน เพราะว่าอย่างตอนที่ภาคที่แล้วออกมาเนี่ยก็มี Nintendo Switch Edition พิเศษออกมาให้ซื้อเช่นกัน สำหรับวิดีโอในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วในวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะเป็นงานโตเกียวเกมโชว์ซึ่งจะมีการโชว์ gameplay ของ Monster Hunter ภาคใหม่นี้นั่นเองนะฮะ เราก็จะมาติดตามแล้วก็อัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกทีนะครับ เกือบลืมไปเลยนะฮะ นอกจาก Monster Hunter Rise แล้วเนี่ย ยังมีการประกาศ Monster Hunter Stories ภาค สอง ออกมาอีกด้วย แต่ว่าในเกมนั้นเนี่ยยังมีรายละเอียดของตัวเกมออกมาไม่มาก นอกจากตัวอย่างแล้วก็เนื้อเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามีการบอกว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมนั้นเนี่ยเราจะสามารถรับไอเทมพิเศษในภาค Rise ได้อีกด้วย แล้วก็กลับกันถ้าเกิดเราเล่นภาค Rise เนี่ยเราก็จะได้ไอเทมพิเศษในภาคนั้นเช่นกัน สำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิกครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ